ไปน้องหมากไปช่วยพี่พร้าวลูกไปไปช่วยพี่พร้าวเก็บนั่นแหละลูกพี่พร้าวถุงขยะเก็บเลยลูก อันนั้นด้วยอันนั้นด้วย ไปเรามาเดินเล่นแล้วเราก็ช่วยเก็บขยะกันครับ อ่าป๋าเก็บแล้ว เอามันเลอะเหรอ
เยอะ
แล้วหนูอย่าไปโดนสิ เดี๋ยวหนูก็คันหรอก เราเก็บแต่ว่าเราต้องดูว่ามันสะอาดหรือเปล่าโอ้เนี่ยไปโดนมดอ่ะ หนูต้องดูอย่างป้าป๋านี่ป้าป๋ามีไม้เขี่ยด้วยลูก เห็นไหมป้าป๋าใช้ไม้เขี่ยนะ ไหน
ไป
หมดหรือยัง
Big boy.
ไม่หมดเลยยังไม่หมดเลย น้องหมากจะช่วยเหรอลูก
Joy.
ช่วย ไปเดินไปดูลูกไปเดินไปดู มีอีกไหม
เราเหยียบไงต้อง
<laughs> ขี้ฝุ่นพ่อเหยียบขี้ฝุ่นตีหัวเลยขี้ฝุ่นหล่นใส่หัว ไป bye bye เพื่อนๆก่อนน้องหมาก bye bye พี่พาว bye bye แล้วลูกไป bye bye ครับ ได้ขยะมั่งไหมน่ะเราอ่ะ ฮะหนูได้เก็บมั่งไหมน่ะเห็นป้าป๋าอยู่เก็บอยู่คนเดียว ไปก่อนนะคะ bye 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 bye
ไปไหนลูก